สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มีนาคาเฟ่นะคะ กาญจนบุรี ซึ่งวิวทิวทัศน์ด้านหลังเห็นไหม เห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์ข้างล่าง รอบๆก็โอเค สวยนะ สวยมากเลย น้ำเริ่มแห้ง เข้าตั้งท้องแล้วตกลงแล้ว เราไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มีนาคาเฟ่กาญจนบุรีนะคะ ก็ข้างหลังนู้นเห็นไหมคะ นู่นวัดถ้ำเสือ ไกลๆนู่นเลย คน คนถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะคะ เริ่มเยอะแล้ว ก็จะมีทางนี่ตลอดทั้งทาง นู่น นี่ก็บรรยากาศรอบนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา เราลองไปดูข้างใน ผาช่วย จะล้มไหม จะยวบนะ มันก็ยุบยุบหน่อย มันก็จะยุบยุบหน่อย โอเค เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ระวังค่ะ โอเค เยอะนะคะ คนเยอะ ถามว่าคนเยอะ เยอะมาก แต่ก็ยังไม่แน่นเท่ากับช่วงก่อนโควิดนะคะ ทุกคนรักษา ก็ถือว่ารักษา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ รัก เขาเรียกอะไรนะ คือทุกคนก็ใส่แมสนะคะ ก็ใส่แมสรักษา เอ่อ สังคม ใช่ ตรงนู้น เยอะ ตรงนั้นเนี่ย พีค พีคสุดนะคะ ก็จะมีตรงนู้นเลย เห็นไหมคะ ที่พีคสุดเลย ก็จะเข้าแถวกันขึ้นไป ก็จะมีเยอะ สวย ข้าวตั้งท้องแล้วนะคะ ข้างนอกนะคะ รถก็เยอะเลยแหละ ก็จะมีฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เป็นที่ซุ้มอาหารนั่งกินได้นะคะ มีนาคาเฟ่ค่ะ คนเริ่ม พอเดินเข้าไปก็เริ่มทยอยทยอยออกกันมาแล้ว ไปเราไปให้สุดเลยก็แล้วกัน ก็ แต่พอเสร็จจาก เติมพลังที่มีนาคาเฟ่นะคะ เราก็จะไปวัดถ้ำเสือกันที่อยู่ข้างบนนั้นนะคะ สูงๆริบๆนั่นแหละ อากาศวันนี้ตอนมาจากนครปฐมก็ ฝนตกนะคะ พอมาถึงที่นี่ไม่มีฝนเลยสักเม็ดเดียว หรือป้าแขกเป็นตัวแรง <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง โอเค นี่นะคะ ก็ใกล้สุดละ ทางโน้น ตรงนี้สุดของ ทางเดินทางนี้ละ สวยค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนจัด โอเค ตรงนี้ก็สุดทางแล้วค่ะ ข้างบนเป็นวัดถ้ำเสือ มีรถเกี่ยวข้าวด้วย เป็นไงนี่ นี่ นี่ ตรงนี้เป็นจุดพีคเลย อุ๊ยแม่ล่วง แม่ล่วง <laughs> ด้วยน้ำหนักของฉันแล้ว นี่ฉันจะตกไหมเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดพีคนะคะ ขึ้นกระไดไปเพื่อที่จะถ่ายรูป โอเคค่ะ งั้นก็ ไม่น่า แล้วเราก็เดินกลับกันเลย นะคะ ถนนสวยนะ สวย คนถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ ก็เปิด นี่เดินกลับ เราสั่งเครื่องดื่มไว้นะคะ ก็เรา เดินกันมาพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราไป ดูเครื่องดื่มที่เราสั่งเอาไว้กัน <laughs> นี่ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม นี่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  นี่ ใช่ป่ะลูก ที่บ้านแม่เคยเรียกนะว่าลูกอะไรนะ ลูกตุดหมูตุดหมา เออ ใช่ น่าจะใช่นะ เพราะว่ามันเหม็นนะ นี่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 ลูกอ่อนๆของมัน นี่ลูกอ่อนๆของมัน มันเหม็น เหม็นจริงนะ เพราะแขกเคยแล้ว โคตรเหม็นเลยอะ เหม็นเหมือนขี้จิ้งจกอะ เหยียบ เหยียบให้คนอื่นเขาได้เดิน โอเคค่ะ งั้น เราไปพักกินน้ำกันก่อนนะคะ มาเลยค่ะ สวย บรรยากาศใช้ได้ โอเค